สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ฟาร์มก็จะมาเปิดนะคะ ถุงนะคะซอง อันนี้นะคะของใช้ เป็นอุปกรณ์นะคะที่ใช้ตกแต่งนะคะต้นคริสต์มาสนะคะ วันนี้ก็มาในงบไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะ งบหนึ่งร้อยบาทฟาร์มได้อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ในการตกแต่งต้นคริสต์มาสของเรานะคะ วันนี้ฟาร์มก็ จะมาถ่ายอุปกรณ์ให้ดูนะคะ อ่ะอันแรกนะคะทุกคนที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ จาแดมอันนี้คือต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสอันนี้เรายังไม่ได้คลี่ออกนะความสูงของเขาก็น่าจะสักประมาณเก้าสิบเซนได้เนาะอันนี้คือต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ฟาร์มได้มาในราคา ต้นละยี่สิบสองบาทค่ะ ต้นนี้นะคะต่อไปนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งของเราอันนี้ก็จะเป็นสายรุ้งนะคะสายรุ้งอันวิบวับของเรานะคะนี่ได้สายรุ้งมานะคะก็จะพันแขนพันขากันก่อน อ่ะ สายรุ้งนะคะ ได้สายรุ้งมานะคะสายรุ้งอันนี้สวยนะคะทุกคนแบบได้สองสีในอันเดียวกันเลยก็จะเป็นสีสีเงินแล้วก็สีเขียวนะคะทุกคนอันนี้หนึ่งเส้นนะคะแล้วก็ มีนะคะ อันนี้คือสายรุ้งอีกเส้นหนึ่งนะคะเส้นนี้นะคะ ก็ได้มาในราคาเส้นละสิบสองบาทค่ะ เดี๋ยวตอนตอนที่ฟาร์มตกแต่งต้นคริสต์มาสเดี๋ยวฟาร์มก็จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะนี่สวยไหมคะทุกคน สาวหมอลำท่านหนึ่ง <laughs> ต่อไปนะคะต่อไปฟาร์มก็จะมีอันนี้เลยของตกแต่งจะเป็นอ่าพวกกล่องของขวัญนะคะกล่องกล่องของขวัญมีรูปดาวด้วยแล้วก็อ่ามีตรงเนี้ยเป็น Merry Christmas นะคะมีระฆังอันเล็กๆด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวขอแกะหน่อยนะ อันนี้ก็ได้มาในราคาอันละสิบสองบาทนะคะทุกคนน่ารักนะอันเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าตอนที่ฟาร์มตกแต่งเรียบร้อยแล้วมันแบบจะมีรูปร่างเป็นยังไงนะคะทุกคนอันนี้ให้ดูกันก่อนนะดูอุปกรณ์ของฟาร์มกันก่อนอันนี้น่ารักนะคะทุกคน เนี่ย เขาก็จะมีแบบมีโบมาให้นะคะเป็นโบมาให้ อันนี้นะคะอันนี้คือเป็นลูกบอลอันเล็กๆเนี่ย น่ารักปุกปิก เนี่ย มีป้าย Merry Christmas แล้วก็มีเนี่ยระฆังอันนี้ก็น่ารัก เอามาผูกใส่นะคะทุกคน เนี่ยอีกอันนึงนะคะ อีกอันนึงของฟาร์ม อันนี้ก็ เป็นเหมือนกันนะคะ จะมีแบบมีลูกกลองด้วย มีลูกกลองมาด้วย แล้วก็ มีลูกบอลมานะคะ อันนี้ อันสุดท้าย สุดท้ายอันนี้ก็คือเป็นไฟนะคะ น่าจะเป็นไฟสีๆนะ เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นไฟกระพริบเนาะ เดี๋ยวฟาร์มจะแกะออกดูแล้วก็เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองใส่ฐานดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะจะมีสีแบบไหนเนาะ อ่าเขามีให้เลือกสองแบบ มีให้เลือกแบบที่ มีให้เลือกแบบที่เสียบปลั๊กกับแบบที่ใส่ฐานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองใส่ฐานดูนะคะ อ่ะ แกะยังไงเอ่ย โอเพ่น นี่ไง ใส่ฐานนะคะ ใส่ฐานสองก้อนเนาะ คือที่เลือกเป็นแบบใส่ฐานนะเพราะว่ากลัวแบบว่ามันมันร้อนเกินอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ย ใส่ฐานตรงนี้นะคะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะทุกคนคิดว่า อ่ะ ใส่ฐาน อ่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา อืม แล้วก็เราก็จะกด เปิด ลุ้นไปพร้อมกันติดไหม เอ้า ทำไมไม่ติดล่ะ เว้ น้องไม่ติด ใส่ถ่านผิดเหรอ ก็ไม่นะ
พรุ่งนี้เอาไปเปลี่ยน
ทุกคน เราใส่ถ่านไปแล้วแต่น้องไม่ติดอ่ะ เศร้าอ่ะ ขาดตรงไหนหรือเปล่า อืม ทุกคน เราใส่ถ่านไปแล้วนะ แต่ทำไมน้องไม่ติด <laughs> อืม น้องไม่ติดอะทุกคน ดิฉัน ซึ่งดิฉันก็ทำไม่เป็นซะด้วย อ่ะ ไม่ติด ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนได้ไหมอ่ะทุกคน ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คงต้องซื้ออันใหม่อ่ะ อืม
ไม่เปลี่ยนได้ตัวมันใช้ไม่ได้
แต่มันคือใช้ไม่ได้อ่ะ
ของออกจากร้านก็แทนที่
มันลองไม่ได้ค่ะ
เข้า
เพราะว่ามันเป็นแบบถ่าน มันลองไม่ได้ ดิฉันก็เลย หยิบมาเลย เดี๋ยวต้องถามพี่ พี่อีกคนนึงนะคะ ที่ที่เราไปซื้อด้วยกันเนาะ ไปถามแกว่าของแกติดไหมใส่ถ่านไปไปแล้วอะติดหรือเปล่า เสียใจจุง ไม่ติดอะทุกคน เฟล โอเค ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็จะตกแต่งต้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ ส่วนส่วนไฟนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปหามาใหม่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อุปกรณ์การตกแต่งฟาร์มก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วน ใครนะคะอยากจะดูคลิปวิดีโอตอนที่ฟาร์มตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ก็รอในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย